ปลาสองบ่อเนาะ
อ๋อเจ้า
อ๋อ แล้วก็ไปเอาหอยมา
ไปเอาหวยมา
หอยหอยแบนๆ
ฮะ
แต่ไม่รู้ชื่ออะไร
เพราะว่าหวยไม่ไหม้อ่ะ
ไหน นู่นเหรอ
มันกินได้กาย
นี่ครับผมกินตลอดอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ เราต้มปุ๊บมันจะอ้านะ
เหรอ
กินน้ำปีสามรสจะละมันเนี่ย
เขาเรียกหอยอะไรก็ไม่รู้ วันนั้นเห็นอยู่
แกะออกมาถ้าจะเหมือนหอยลาย
เออ
ไม่น้อย
มัน
มันก็
คล้ายหอยลายมั้งอ่ะ
จิ้มล้ำล้ำอยู่นะ
จิ้มน้ำจิ้มสามรสอร่อยเลยอะ
เนี่ยผม
มันเหมือนหอยแมลงภู่เลยเนาะ
แก้ไว้หนึ่งกระหนึ่งถุงอยู่นะ
เออ มันเหมือนหอยแมลงภู่
เออมัน มัน แต่ว่าเป็นหอยน้ำจืด อืม ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ตัวน้อยเอาหมดอะเวลาลงน้ำปุ้นนะ
อืมมันอยู่ในน้ำจืดเนี่ยอยู่ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างครับมันอยู่ในแบบ มันจะปุ๊กดินไว้ครับ
ในโคลนน่ะเหรอ
ในโคลนนะ
มันปักอย่างนี้เหรอ
มันป่าไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วก็ไปหาเอา ไปเจอคำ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 ดูเงี้ย
ไป ไป ไปงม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 เนี่ย
ไปงมงมงม
ฮะ
อืม ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ก็มีน้อยก็มีถึงกันหมดอะ
อืม โอ้สุดยอด
เราบางคนสั่งเอาหวยจูบอะหวยจูมันมีน้อยล่ำ
อ่า นี่หอยจูบ
ฮะมันน้อยล่ำ
เออ มันน้อย มันตัวเล็กเกินไป
ตัวเล็กเกินไป
อืม
ตัวเล็กเกินไปไม่กล้าเขาจมว่าเขาด่าให้มันนะว่าตัวน้อยเกินไปอ่ะ
อืม นี่ตัวนี้
ไม่กล้าเขาจม
อ่า
ให้เอาไปขายแหละ
หดลงไปเลย เยอะมาก
เนี่ย
นี่ไปหามาคนเดียวเองเนี่ย
ผมแก้ไว้สองถุงนะวันนั้นตะวันตะวันซึ่งมีไงกิน
อืม